อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Rohan นะครับผมวันเออเป็นเกมเปิดใหม่มาวันนี้สดๆเลยนะครับ คนไทยอยู่เซฟไหนคนไทยอยู่ซินว่าสองกับสามเยอะครับสามารถเลือกได้เลยนะ อันนี้หมีไปดูข้อมูลในบอร์ดมาก็บอกแบบนี้ครับเลือกเอาเลยมีอยู่ซินว่าสองเดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนนะครับว่าอาชีพไหนดีใช่ไหมครับ อันนี้หมีเล่น Wizard นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูอาชีพนะเอาแบบคนนิยมที่มีเห็นเขานิยมเล่นเลยนะก็ Wizard ครับ แต่ Wizard เนี่ยตอนแรกเราจะเล่นเป็น Wizard ก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยว เออมันจะมีเปลี่ยนอาชีพมี Priest กับ Templar ครับ Templar ก็แบบเข้าใจง่ายก็คือสายเวทยิงครับแล้วก็ไปติดน้ำแข็งนะ นี่ยิงหมูติดน้ำแข็งนะครับถ้าเป็น Priest ก็จะมีในส่วน heal แต่ว่าเราจะมี skill heal พื้นฐานของอาชีพอยู่แล้วมันก็ทำให้เราเล่นง่ายบอทง่ายครับ อาชีพอื่นไม่น่ามี heal นะแต่แต่ว่า Wizard แล้วเล่นง่าย ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าชอบสายพาเข้าไป Priest เลย support อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนนี่เลยคนนิยมเล่นนะก็คือแอดนะครับ ก็มีเอ่อ Avenger กับ Predator Predator รู้สึกว่าจะเน้น skill หมู่ครับเนี่ยเน้น skill หมู่นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Avenger จะเน้น พี วี พี หนึ่งหนึ่ง มากกว่ามันจะมีท่าดึงอ่ะ เนี่ยมันจะมีท่าดึงนะครับ ก็เลือกเอา แอดอะแอดแอดหมีหมีไม่รู้นะว่ามันเล่นยังไงนะครับแต่ว่าหมีรู้แค่วีนะครับอีกอาชีพหนึ่งคือนักธนูนะครับ ก็เนี่ยสองอาชีพเนี้ยหมีว่าเล่นง่ายนักธนูกับ Wizard นะครับส่วนแอดก็ต้องใจรักนิดนึงนะอืม แต่แต่ว่าจริงๆแอดภาคนี้มันโหดนะก็สามารถเล่นได้นะเห็นว่าติดคีทีโอ้โหตายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะนี้จบไปส่วนอาชีพนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเข้าไปดูครับ อาชีพเรามีฮิวนะมีฮิวก็สบายไม่ต้องมานั่งแบบเอ่อดูแลยาบ่อยปล่อยง่ายยิงแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เกมนี้เป็นระบบ เอ็น เอฟ ที นะครับสามารถซื้อขายได้เป็นเงินบาทได้นะครับเห็นเขาบอกว่าขายเงินดีมากนะแต่ว่าหมียังเล่นจุดที่ว่ายัง <laughs> ยังหาของขายไม่ได้เพิ่งจะเล่นนะครับ เอ่ออัพ status ยังไงอันนี้พูดถึง Wizard Healer นะกดที่ซ้ายบนเลยครับนี่ให้เราอัพ Int กับ Wis ก่อนครับ Int ก็คือบวกความแรงเวทถ้าเป็น Wis จะเอ่อเพิ่มความแม่นยำเวทนะครับเน้นสองค่านี้ก่อน แต่ถ้าเกิดใครที่เปลี่ยนอาชีพแล้วจะเล่นพระก็อาจจะต้องถึกนิดนึงถ้าเล่นอีกอาชีพหนึ่ง Templar ก็ไอเนี้ยครับอัพ Int กับ Wis ยาวๆเลยเน้นแรงยิงหมู่เก็บของรัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ต่อไปเป็นส่วนวิธีใส่โค้ดนะครับ กดขวาบน อ่า กดคำว่าตั้งค่านะครับ เกมนี้เนี่ย อันนี้มีใส่โค้ดแล้ว เนี่ยมันแจกตั๋วอยู่สิบครับ ต้องใส่โค้ดนะ ไม่ใส่โค้ดมันไม่แจกอะไรเลย หมีดูดูแล้วอะ เออ เนี่ย แล้วเราก็ไปเปิดครับ ถามว่าขายบัตรได้ไหม ขาย ไอ ดี ได้ไหม ขายได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันมีตัวแดงครับ เนี่ย เดี๋ยวหมีให้ดูนะ อ่ะ เดี๋ยวพูดถึงการใส่โค้ดก่อน อ่า ใส่โค้ดกดขวาล่างนะครับ กดบัญชี เอ่อ บัญชีของฉัน แล้วก็หมายเลขสมาชิก ซี เอส Code เพื่อนๆกดคัดลอก อ่า เลื่อนลงมานะครับ ลงทะเบียนคูปองกดตรงนี้เลย อ่า เลื่อนลงมาเรื่องเซฟนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเล่นเอเชียอยู่แล้ว แล้วก็นี่เลย เห็นไหม ซี เอส Code ก็เอาของเรากรอกเข้าไปนะครับ งับเข้าให้ อ่า เสร็จแล้วคูปองก็คือโค้ดครับ อยู่ใต้คอมเมนต์เพื่อนๆก๊อปวางได้เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าใช้คูปอง จบเรียบร้อย เราก็จะได้ของรางวัลต่างๆมากมาย ตามที่หมีเปิดให้ตะกี้นะ เสร็จแล้วทำไงครับ ก็ไปเปิดลุ้นเอา แค่นั้นเอง คือจริงๆแค่เล่นเข้ามาหมีจำไม่ได้เหมือนกันน่ะ ขอให้เพื่อนๆเล่นเข้ามาแล้วก็ให้มันขึ้นตั้งค่าแค่นั้นครับ ก็ใส่โค้ดแล้วก็เปิดสุ่มได้เลย แค่นั้นเอง เอ่อ นี่ใบมันอยู่เนี่ยครับ นี่เปิดเลยครับ ลุยเลยละกัน ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วเกมแบบนี้ตัวแดงมันแพงอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเป็นหมีนะ ถ้าเอาแบบเล่นน่ะ แค่ตัวฟ้าก็เล่นได้เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้หมดก่อนละกันเนาะ อุ้ยมีแจก อ๋อ ห้าแสน อู้ สบายเลย เพราะว่าเงินเกมนี้มันหายากมากนะ เงินเกมนี้มันต้องทำ โอ้โห เรียน skill เรียนอะไรเยอะมาก โอ้ มีเสื้อให้ด้วยนะครับ แจก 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 โอเค แจกมาก แจกน้อยก็เอาครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิด โอ้โห แต่เขาให้ใบธรรมดา อุ้ย ทองว่ะ การหายากสีฟ้าคืออะหยัง อ๋อ เดี๋ยวต้องไปเปิดอีกทีหนึ่งใช่ไหม อ๋อ โอเค โอ้ ได้ฟ้าก็เล่นได้แล้ว เอาจริงๆอะ ถ้าจะรีขายก็แน่นอนตัวแดงครับ ตัวแดงแพงอยู่แล้ว ก็ตามสเต็ปพวกแนว แนวเนี้ยนะ รีกันทั้งวันทั้งคืน มีขออนุญาตเปิดให้หมดดูครับ ลองเช็คดวงตัวเองซะหน่อยก็ <laughs> ดวงเหมือนเดิม หมีคนดีคนเดิมครับ ดวงเหมือนเดิม ไข่ปริศนา อ๋อ ตรงนี้จะมีไข่สีฟ้าให้อยู่แล้ว ไข่จะเป็นเปิด เปิดพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ <laughs> เรทก็เกลือเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เออ จริงๆนะ หมีบอกเลยนะ แค่รีแล้วก็เล่นมาสักพักนึงอ่ะ สัก สามสี่ห้า นาทีมันจะให้เรากดตั้งค่าตรงนี้ได้ เพื่อนก็ใส่โค้ดเลยครับ แค่นี้จบแล้ว อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วน costume ใครจะรีขายนะเนี่ย เทพนิยายแพงอยู่แล้วครับ ก็เหมือนแนวพวกนี้อยู่แล้วเห็นไหม ความเร็วโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็ว คือยิ่งชุดยิ่งระดับสูงก็ยิ่งบวกเยอะนะครับ อ่า เป็นในส่วนตำนาน โห ตำนานชุดอลังการเหมือนกันนะเนี่ย เซ็กซี่เลยผู้หญิงนะครับ อันนี้โบราณ เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดคิดว่าจะเริ่มเล่นแบบยาวๆก็หาม่วงหรือว่าฟ้าก็ได้ครับ แดงกับทองขายบาทแพงอยู่แล้วนะ เนี่ยแนวตามสไตล์นี้นะครับ อ๋อ มันจะให้การ์ดมานี่หว่า แล้วเราก็เลือกเปิดได้แฮะ คราวนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เมื่อกี้หมีได้การ์ดฟ้ามา อ๋อ มันให้เราเลือกเปิดได้ครับ โอ้โห ชุดอย่างหวานแหววเลยอะ อะไรที่มันเหมือนนักเวทน่าจะอันนี้แหละ เออ โอ้อันนี้มันเหมือนแบบนักรบเลยแต่ชุดสวยอยู่นะ เออ ชุดค่อนข้างสวยนะครับ เออเออนี่นี่อันนี้เหมือนนักเวทเลยครับ โอ้อันนี้หวานจ๋าเลยว่ะ เนี่ยมันก็อันเนี้ยตะเกียตะเกียเนี่ย เออ อันนี้ดูแบบเป็นนักเวทหน่อยนะครับ ชวบชวบชวบโอ้โห แต่เท่ดีนะชุดเนี้ย เอามีเอาชุดนี้แล้วกันดูแล้วมันเป็นนักเวทสุดแล้วอะ ข้อดีของเกมนี้เลยก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบเปิดได้การ์ดแดงหรือฟ้าหรือทองสามารถเลือกเลือกเลือกชุดได้เลยนะไม่ต้องสุ่มนะครับค่อนข้างดีนะ เออ เนี่ยหมีก็สวมใส่แล้วเห็นไหมนี่ก็บท status ก็คือความเร็วโจมตีนะครับ อ๋อมี costume ภายนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันเลยแพงแน่นอนเห็นนะตัวเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว อ่าสัตว์ขี่นะครับผมอ่าหมีหมีหมีเปิดได้ฟ้าป่าวะทีเงี้ยเออเปิดได้ฟ้าตัวหนึ่งใช้งานเป็นกิฟฟอนโอเคเหมือนกันถ้าเกิดเพื่อนจะขายแพงก็ต้องเป็นพวกเทพนิยายกับตำนานเนี่ยหมีว่าหลักพัน up อยู่แล้วแหละมากแพงอยู่แล้วแหละพวกเนี้ย สรุปก็คือถ้าเกิดอยากจะรีขายบาทก็คือให้เปิดสัตว์แดงหรือทองครับจะเป็นในส่วน costume หรือสัตว์ขี่ก็ได้อ่าวิธีเรียก ไอ ดี นะครับกดเอ่อขวาบนแล้วเลื่อนมาตั้งค่านะครับเสร็จแล้วกดคำว่าข้อมูลของฉันเลื่อนลงมากดคำว่าลบบัญชีนะครับนี่เห็นไหมหากคุณลบบัญชีข้อมูลทั้งหมดคุณก็จะถูกลบทันทีแค่นี้แหละครับวิธีรีแบบง่ายๆเลยจบแล้ว พอรีเสร็จแล้วก็เข้ามาเล่นก็อันนี้แนะนำให้เล่นอยู่เซิร์ฟคนไทยนะที่หมีบอกสองกับสามนั่นนะเพราะว่าเวลาขายมันจะได้ขายง่ายมันจะเป็นมันจะได้มีคนไทยหน่อยถูกไหมครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกวิธีการเล่นเกมรีวิวเกมนะครับเพื่อนๆกดขวาบนเห็นคำว่า quest ไหมอ่ะกดไล่ไปเลยครับ เออชุดดูดีขึ้นเยอะมากเลยอ่ะนี่ เป็นนักเวทแล้วครับตอนนี้เป็นนักเวทแล้วนี่นี่โอ้เซ็กซี่เซ็กซี่โอ้โห เอาเรื่อง วิธีการเล่นเกมนี้ก็คือกด quest ขวาบนครับเห็นไหมทำให้หมดเลยมันขึ้นมา quest อะไรก็ทำให้หมดแล้วก็เป็นไปได้ถ้าตรงที่เราตี้เนี่ยตรงที่เราตีเนี่ยให้ตี้กับคนแถวนี้ด้วยครับมันจะ เอ็กซ์ พี ไวกว่าก็ประมาณนี้แหละครับ จบเรียบร้อยสำหรับเกมนี้ status บอกไปแล้วนะ status บอกไปแล้วนะครับถ้าเป็นเวทก็เนี่ยกดดูได้เลยเอา Int กับ Vis ก่อนจะได้ยิงแรงๆแม่นๆแค่นี้ก็เลเวลไวแล้วครับ อ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรสำหรับเกมโลฮานก็มีใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับ อย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะถ้าจะรีต้องใส่โค้ดนะเกมมันไม่แจกเลยนะครับต้องใส่โค้ดอย่างเดียวอ่ะแล้วเจอกันนะครับ